สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
คุณแอ๊กแนะนำตัวเลยฮะ
ะ
ครับผมนางสาวจุฑามาศชีพชัย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เอาแต่ข้อแรกเลยเหรอ
เดี๋ยวมันตกใจเลยฮะ
เฮ้ยผู้ชายไง
เฮ้ย
คนลุกแล้ว เอาเอาใหม่
เฮ้ย
ครับตามบัตรประชาชนผมเป็นนางสาวครับ
เฮ้ย
นางสาว
ครับ
เฮ้ยใครใครแจ้งผิดป่ะฮะหรืออะไรฮะ
เออ แสดงว่าแอคเป็นผู้ผู้ชายข้ามเพศ
ครับผม
อ๋
อืม
โอ้เจ๋งว่ะ
อ
กระบวนการคือเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วไหม
อ่ายังยังเอ่อไม่สมบูรณ์แบบยังอยู่ในกระบวนการ
หรอ
อ๋อเหลือเหลือ
ยังไม่เสร็จ
แต่หนวดเขาคือแบบ
เหลือ
เออเออนี่
เหลือเปลี่ยนไส้ไก่อะ
มาแล้วนะ เออ
คนไม่ใช่จักรยานพี่
นี่อันนี้คือ original
ฉีดฮอร์โมนแล้วก็คือเป็นตามกรรมพันธุ์ของผู้ชายที่บ้านนะครับอย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยครับ
ฉีดฮอร์โมน อ๋อเหรอครับ
อืม
ก็จะขึ้นมาเองอะครับตามกรรมพันธุ์ฉีด
ก็ฉีดเทสโทสเตอโรนของผู้ชายเข้าไป
ครับ ครับ
ใช้เวลานานขนาดไหนแล้วฮะที่ทำมาตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
อ่าสองปีกว่าๆครับ
เสียงก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนฮอร์โมนใช่ไหมครับ
ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
เจอกันได้ไง
ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วค่ะ เหมือนตอนนั้นปิ๊งเป็น Lady Pretty ที่ห้างแห่งหนึ่งที่สิงห์บุรีค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ค่ะ คือคุณแอ๊กเนี่ยเขาเป็นลูกค้า ทีนี้พอเจอกัน
แต่ตอนนั้นเขาน่าจะเป็นแค่ทอมใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขาเป็นทอม
อืม
แล้วคือตอนนั้นนะคะที่เจอกันเนี่ย คือเขาอะเข้ามาขอเบอร์ปิ๊งค่ะ แต่ว่าปิ๊งอะไม่ให้
อือฮึ
เพราะปิ๊งไม่ได้ชอบทอมค่ะ
อืม
อ่าฮะ
แล้วทีนี้เขาก็เหมือนไปเอาปากกาค่ะ จากโต๊ะแคชเชียร์ แล้วเขาก็มาเขียนเบอร์เขาใส่ที่มือเรา
อืม อ๋อ
อืม
แต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่ปิ๊งไม่ชอบอะค่ะ ปิ๊งก็ลืมไปแบบเข้าห้องน้ำทำอะไรก็แบบไปล้างมือก็ทิ้ง
เออก็ทิ้งเบอร์นั้นก็ไม่มีความหมายไปแล้วมันไปติดต่อได้ไง
ใช่ค่ะ ก็เหมือน อ่าคือเหมือนผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆอะค่ะ ทีนี้เขาก็เขาก็คงงงค่ะว่าทำไมปิ๊งเนี่ยไม่โทรกลับหาเขาสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยโทรเข้าเบอร์พี่ที่รู้จักกันนะคะ แล้วเขาก็ขอคุยกับเรา เขาก็ถามว่าทำไมเราถึงไม่โทรกลับไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ปิ๊งก็บอกว่า
อืม
<laughs> ปิ๊งปิ๊งจำเบอร์ไม่ได้ แต่ว่าจริงๆค่ะคือเรื่องจริงเนี่ยคือเหมือนที่ปิ๊งไม่ให้เบอร์เขาอะค่ะเหมือนปิ๊งไปถามพี่ที่รู้จักกันแล้วคือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นทอมเอานะ
อืม
ปิ๊งก็ไม่เข้าใจคำนี้ค่ะปิ๊งก็เลยถามเขาก็บอกว่าก็เหมือนที่ผู้หญิงผู้ชายเวลาเขาทำอะไรกันอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือคือถ้าเกิดว่าคบคนนี้ก็คือต้องมีอะไรกันนะอย่างนี้ใช่ไหมความหมาย
ใช่ค่ะใช
อ๋
อ๋
่ด้วย
อ
อ
ความที่ปิ๊งก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบแฟชั่นควงเก๋ๆดูน่ารักน่ารักอะไร
ไม่ได้
อ๋อไม่ใช
อย่างเงี้ยค่ะ
จริงจังอะไรกับ่เราก็
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ยิ่งปฏิเสธใหญ่
อ๋อแล้วยังไงมันมาถึงมาตกลงเป็นแฟนกันได้
ใช่ ก็คือ เขาก็หลังจากนั้นนะคะพอเขาได้เบอร์เราไปจากพี่ที่รู้จักกันนะคะเขาก็เลยโทรมาทุกวันทุกวันจนผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆค่ะเราก็เลยตกลงใช่ตกลงคุยกับเขา
ค่ะ ใจอ่อน ค่ะเขาน่ารักยังไงเราถึงแบบตกลงเป็นแฟน
แล้วก็เป็นแฟนกัน ก็เขามีความเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะคือเขาแบบ ช่วงตีสองตีสามอย่างเงี้ยค่ะเขายังขับรถมาหาเราได้เลยบางทีเหมือนแบบ เวลาที่เราเดือดร้อนเวลาที่เราไม่สบายเราเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบมาหา
โอ้ยใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ
ดีไหมอันนี้
เขา
เป็น
ใหม่ๆ
เป็นแบบนี้
มานานแล้ว
ก็อย่างนี้แหละ
ตลอดเลยค่ะ
เป็นมานานแล้ว
อ๋อเหรอ
ผ่านมาสิบเอ็ดปีแล้วก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
นี่เหมือน
สิบเอ็ดปีแล้วเหรอ
ใช่
ผม
เออ
นี่ผมเดาได้เลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องดูแลดูแลเป็นห่วงสุขภาพกันนะ อย่างคุณแอ๊กเนี่ยเคยกินยังไงก็ต้องกินอย่างนั้นตลอดเลยเชื่อผมสิ
ยังไงอะ
กินอะไร
ใช่ค่ะ
กินอะไรอะ
ยังไงวะพี่ทำไม
กินอะไรคะ
ไม่
ทำไมผมไม่ได้คิดถึงเรื่องดีๆเลยวะ
ไม่ใช่ก็หมายถึงเคยแบบพาไปทานข้าวแบบไหนก็พาไปทานดูแลอย่างนั้นตลอดเลย
แต่เมื่อกี้ทายถูกนะคะว่าปิ๊งเกิดวันพุธ
น่ะเป็นไง
อ้าว
อ่ะ
ก็ผมไม่เรียกผมว่าอะไรให้เรียกผมว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้ว
ฮะ
เขาบอกสีเหลืองมึงบอกวันจันทร์แล้ว
คน
เขียวนีออนค่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออ
ถ้าย้อนไปสิบเอ็ดปีที่แล้วอะคนรอบข้างมองยังไงกับความรักครั้งนี้
อืมสังคมยุคนั้นน่ะ
อืม
ดูเป็นของแปลกค่ะเพราะว่าคือตอนที่ปิ๊งตัดสินใจคบเขาเนี่ยเหมือนเพื่อนๆคนรอบตัวทุกคนนะคะคือเขาจะเป็นห่วงปิ๊งหมดเลย คือเขามีแซวนะคะว่าแบบถ้าเธอคบกับเขานะนอกจากเขาจะเจ้าชู้แล้วอะอีกหน่อยอะอะไรนะคะเขาบอกเดี๋ยวอะไรนะเวลาที่ฉันขับรถผ่านแถวบ้านแอ๊กนะฉันคงจะเห็นเธออะไปดำนาอยู่กลางนา
คือคือยังไงอะ
ทำไมอะ
หรือไม่ก็คือแบบคงจะเห็นเธอเป็นป้าเพิงๆแล้วแบบแอ๊กก็ทิ้งเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาแซวครับเขา
ด้วยความเจ้าชู้
เขาแล้วคือคุณเจ้าชู้เหรอ
แต่ก่อนครับเจ้าชู้แต่ก็มาหยุดได้ที่เขาเนี่ยครับ
นี่ นี่
แล้วนี่คือหยุดไปแล้วคบกันมาสิบเอ็ดปี เราฝ่าฟันคนที่ดูถูกดูแคลนเราว่ายังไง
ก็ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้คือคนที่เคยแบบดูถูกเราอะค่ะว่าเราจะไปกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอผ่านมาสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ยคือคู่เรายังอยู่เหมือนเดิมค่ะแต่คู่เขาเนี่ยเหมือนเลิกไปไม่รู้แบบ
อ๋อ
เออเท่าไหร่
กี่คู่แล้ว
อ๋อ
แล้ว
ใช่
ครับ
ตอนที่คิดว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะแบบข้ามเพศ ตอนนั้นคือยังไงฮะ
บอกเขาไหมบอกเขาไหม
คือแบบ บอกครับ
ปิงว่าไง
ปิ๊งรับไม่ได้ค่ะตอนนั้น
เออ
คือ คบกันเข้าช่วงปีที่สี่ค่ะเขามาขอ take ฮอร์โมนคือปิ๊งอะรับไม่ได้เลยตอนนั้นนะคือปิ๊งขอเลิกเลยค่ะเพราะว่าเหมือนตอนแรกที่ปิ๊งรู้จักเขาคือปิ๊งก็รู้จักที่เขาคือแบบมีแบบร่างกายมีหน้าตา น้ำเสียงทุกอย่างคือยังเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นผู้หญิงอืม
ที่สำคัญคือปิ๊งอะห่วงสุขภาพเขาด้วย ใช่ค่ะเพราะว่ายิ่งตอนที่เขา take ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่เลิก
<laughs> ก็อยู่กันมาหลายปีค่ะคงทั้งรักแล้วก็ทั้งผูกพันกันนะคะเหมือนผ่านอะไรกันมาเยอะด้วยอะค่ะ
ก็เลยยอมที่อ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็คือยอมรับให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเหมือนเขาก็เหมือนเขาก็อยาก take จริงๆอะค่ะเพราะเขาก็คุยกับเราทุกปีทุกปีทุกปีเลยค่ะจนเรารู้สึกว่าถ้าเราจะรักเขาเราก็ควรจะรักที่เขาเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
คบกันมาสิบเอ็ดปีแล้วมีอะไรอยากจะบอกเขามั่ง
ก็ก็รักเขาอะค่ะเพราะว่า คือเขาก็ดูแลปิ๊งมาตลอด ใช่ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเวลาที่ปิ๊งไม่สบายอยู่โรงพยาบาลหรือแบบต้องหาหมอบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือทุกครั้งที่ปิ๊งมีปัญหาคือเขาจะเป็นคนที่ยืนข้างๆขอบคุณนะ
เออแล้วแอ๊กก็มีอะไรอยากบอกปิงมั่ง
ก็จะดูแลอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยตลอดไป ก็อย่าดุเขามากนะ
โอ้ยอย่าดุมากอะกลัว
ดีดูเยอะดูเยอะ
เอออ่ะแสดงความรักกันหน่อยหนึ่งสองสาม
เอ
เอ้
อ
ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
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 ค่
ค่
ฮะ
ะ
ะ
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.